อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา Review iPhone รุ่น 1 นะคะ 4 กิกค่ะ ตั้งแต่ปี 2007 ซึ่งรุ่น 4 กิกเนี่ยค่ะ เป็นรุ่นที่ออกมาเป็นรุ่นแรกแล้วก็ไม่มีผลิตอีกแล้ว หลังจากนั้นผลิตแต่เป็นรุ่น 8 กิกกับ 16 กิกค่ะ วันนี้จะมา Review Game ในเครื่องนี้นะคะ Game ที่จะ Review ในวันนี้คือ Game To Me Neko ค่ะ
ใช้ทำอะไรอ่ะ
มันจะเป็น Game เหมือนเอาแมวมาวางเรียงๆกันเป็นตึกค่ะ ใช่ นี่เรียงแบบนี้เลยต้องเรียงแบบนี้เลย
อืมอ่ะ
เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะคะ
แมวจริงๆก็ร้องตรงนู้น
ในตรงนี้จะมีน้องแมวอยู่ ที่เราจะใช้หยิบน้องออกมาถัดไปแล้วตรงนี้จะเป็นการนับแต้ม แล้วก็เอาน้องมาวางตรงนี้ ซึ่งจะมีทั้งตัวขนาดกลางขนาดเล็กออกมา แล้วก็มีตัวขนาดใหญ่ ตัวขนาดใหญ่ไม่มา ตัวขนาดใหญ่อย่ามาเลย
สนุกยังไงจะต้อง balance มันไม่ให้มันล้มใช่ไหม
ใช่ ต้องพยายามให้ไม่ล้ม ให้คะแนนสูงมากที่สุด เท่าที่จะทำได้
จริงๆ Game เนี้ยใน Palm OS ก็มี ในเครื่องปาล์มก็เหมือนกัน
ว้าย นี่ไงตัวใหญ่มาแล้ว
โอ้แมวยักษ์
ว้ายว้ายว้าย
กี่เมตรละ3 เมตรละ
ว้ายว้ายว้ายเดี๋ยวก่อน
แต่ล้มแล้ว
อย่าเพิ่งล้มไอ้หนูอ่ะ
ล้มแล้วล้มแล้ว
ยังไม่ล้มยังไม่ล้ม อึบว้ายตายแล้ว อันนี้ล้มของจริงหรือเปล่า ล้มหรือยัง
ล้มแล้วล้มแล้ว
อย่าเพิ่งล้ม ว้ายไอแมวยักษ์ โอ๊ยอันนี้ล้มแน่ 100% แล้วคือ อ๋อมันสั่นจอได้ด้วย อ้าวล้มแล้ว
ไปแล้วได้กี่เมตร
7 เมตร 40 เซน
โอเค อ่ะนี่เป็น Game บนเครื่อง
iPhone 1
รูปแรก4 กิก หายากมาก โอเค
ไม่มีให้โหลดแล้ว
โอเค
บาย